ดราม่าน้องต้นข้าวเนี่ยกูขอพูดหน่อยฉันว่าแล้วจะต้องเป็นดราม่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และยิ่งทวีคูณ คือหลายๆ คนก็บอกว่าน้องอ่ะเสียงดีแหละเสียงดีมาก FC ก็เยอะมาก ทีนี้ก็เกิดการเถียงกันของ FC กันเอง เพราะว่าเวลามีศิลปินอื่นๆ ศิลปินจริงๆอ่ะพี่ฝนธนสุนทร พี่ดวงตาของทองหรือใครก็ตามที่ร้องเพลงอ่ะ แล้ว FC อะชอบไปเม้นว่าต้นข้าวร้องดีกว่า ต้นข้าวมาที่หนึ่งต้นข้าวมีถึงขั้นว่าต้นข้าวดีกว่าแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ดีกว่าหรือไม่ดีกว่าไม่รู้แต่ด้านในก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเทียบอะไรกันอย่างนี้ และเกิดการทะเลาะกันกับ FC ด้วยกันเองเป็นอย่างนี้มาโดยตลอด ซึ่งหลายคนก็มองว่าเป็นเพราะ FC นั่นแหละที่ทำให้น้องต้นข้าวดูไม่ดี อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าแม่พี่ดนัยน้องต้นข้าวเขาก็มั่นใช้ได้นะคะโอ้ยจริงเหรอ อะไรเนี่ยดนัยก็เห็นน้องเขาน่ารักดีนะคะ มาม่งมามั่นอะไรเหรอคะดนัยไม่กล้าแสดงความคิดเห็นนะคะ เพราะว่าทัวร์ลงดนัยแน่นอนเอาความคิดเห็นของคุณผู้ชมดีกว่าว่าทำไมดราม่าถึงเริ่มทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นคุณผู้ชม2วันนี้มีการทำคลิปเลียนแบบ คลิปนี้ที่ลงจากรถก็มีการเซ็ตผมเนี่ยพวกอินฟลูเอนเซอร์เอาไปเลียนแบบกันเยอะเลย แล้วก็ดราม่าก็ช่ำดนัยไม่กล้าลงไปเล่นด้วยดราม่าด้วยเลยอะเรื่องนี้
ดราม่าเริ่มขยายเป็นวงกว้างค่ะ วันนี้ก็ขอพูดถึงคลิปของน้องต้นข้าวเหมือนเดิมค่ะ จากสำนักข่าวใหญ่สำนักข่าวน้อยนะคะ ก็ต่างลงข่าวพูดถึงน้องต้นข้าวกันหนาหูมาก อย่างเช่นเมื่อ2วันที่ผ่านมานะคะ ถือว่าเป็นประเด็นของน้องต้นข้าวที่มาแรงมากในโลกโซเชียล เหล่าอินฟลูเอนเซอร์ต่างนำคลิปของน้องไปล้อเลียนหรือไปทำตามค่ะ วันนี้นะคะดิฉันได้มีโอกาสไปฟังคุณดนัยนะคะ ดนัยเล่าข่าว คุณดนัยเนี่ยได้พูดถึงกรณีดราม่าของน้องต้นข้าว เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เป็นประเด็นมาสักพักหนึ่งแล้ว โดยคุณดนัยให้เหตุผลว่าตัวของน้องต้นข้าวเองเนี่ยก็อาจจะไม่มีอะไร แต่เป็นเพราะ FC แฟนคลับที่แบ่งเป็น2กลุ่มหรือเปล่า ที่เขาเนี่ยเอาน้องต้นข้าวมาเปรียบเทียบกับศิลปินท่านนั้นกับศิลปินท่านนี้ และบอกว่าน้องเนี่ยร้องดีกว่า หรือบางครั้งบางคนก็บอกว่าไม่เหมือน และเกิดการเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ และถกเถียงกันไปถกเถียงกันมา จนเกิดดราม่าเป็นวงกว้าง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็ต้องให้แฟนคลับ FC ชาวเน็ตเป็นผู้ตัดสินว่าดราม่าที่มันเกิดขึ้น เพราะอะไร ถึงทำให้เป็นดราม่าเกี่ยวกับน้องต้นข้าว โดยส่วนตัวมองว่าน้องต้นข้าวเนี่ยยังเด็กค่ะ และน้องเนี่ยก็เพิ่งดัง ส่วนหนึ่งก็ต้องมีคนที่คอยดูแลน้อง แบ่งเป็นส่วน การวางตัวของน้องเนี่ยก็คือน้องยังเด็กยังต้องมีคนคอยให้คำแนะนำ และน้องดังในช่วงนี้และดังมาก และน้องเนี่ยยังต้องเรียนรู้ในวงการบันเทิงอีกเยอะ ส่วนตัวก็มองว่าน้องเป็นเด็กคนหนึ่งนะคะ ที่ตั้งใจทำมาหากิน ตั้งใจทำงาน เพื่ออยากมีทุนการศึกษา หรืออยากดูแลตัวเอง อยากดูแลครอบครัว อยากดูแลย่า อยากดูแลคนที่รักของน้องอย่างดีที่สุด ส่วน FC เนี่ยที่เอาน้องไปเปรียบ อย่างเช่น เอาน้องไปเปรียบกับคุณแม่พึ่งพุ่มพวง หรือเปรียบกับศิลปินท่านใดในวงการก็ตาม น้องต้นข้าวเคยออกมาพูดถึงประเด็นนี้แล้วว่า น้องก็เคยบอกว่า พ่อพ่อแม่แม่ FC เนี่ยอย่านำน้องไปเปรียบเทียบกับใคร หรืออย่าเอาไปวัดกับใคร ให้รักน้องในแบบฉบับที่น้องเป็นต้นข้าวสุปรียา น้องไม่อยากให้ FC เนี่ยนำน้องไปเปรียบเทียบกับศิลปินท่านใด หรือศิลปินท่านไหนในอดีต เพราะน้องก็คือต้นข้าว น้องมี character มีเอกลักษณ์ มีลักษณะเทคนิคการแสดงเฉพาะตัวของน้อง น้องบอกว่าน้องไม่เหมือนใครทั้งนั้น น้องคือตัวของน้องเอง น้องอยากให้ FC แฟนคลับเนี่ยรักในความที่เป็นต้นข้าวหรือตัวตนของน้อง ส่วนการที่เกิดกระแสการเปรียบเทียบกับศิลปินรุ่นใหญ่ หรืออย่างเปรียบเทียบกับคุณแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ ตัวน้องเองก็ไม่ได้รับรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย กับ FC แฟนคลับ บางกลุ่มที่จะอาจจะเอาน้องไปเปรียบเทียบ ตัวน้องยังตั้งหน้าตั้งตาทำงานของน้องอย่างดีที่สุด ร้องเพลงของน้องออกมาอย่างดีที่สุด แต่มันก็หนีไม่พ้นกระแสดราม่าค่ะ เมื่อ FC 2 กลุ่มเกิดการเปรียบเทียบ อีกกลุ่มก็บอกอย่าเอาน้องไปเปรียบเทียบ อีกกลุ่มก็พยายามเอาน้องไปเปรียบเทียบ จึงเกิดการโยงกันไปโยงกันมา และเกิดเป็นประเด็นทำให้หลายๆคนหลายๆท่านเนี่ยเอาคลิปของน้อง อย่างเช่นตอนที่น้องลงรถตู้ขณะที่จะไปร้องเพลง ก็ถูกอินฟลูเอนเซอร์หลายๆท่านนำคลิปพวกนี้ไปทำตามไปล้อเลียน จนเกิดเป็นความไม่สบายใจไปถึงตัวของน้องต้นข้าวทำให้น้องรู้สึกไม่โอเคทำให้น้องรู้สึกนอยเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น อยากจะบอกว่า ถ้าเป็น FC ของน้องต้นข้าวจริงๆเนี่ย ส่วนใหญ่นะคะ FC ของน้องจะเสพแค่ผลงานน้อง จะฟังแค่เพลงที่น้องร้องจริงๆ คือทุกคนที่ติดตามน้องเนี่ยจะชื่นชอบในผลงานที่น้องร้องออกมา ในเสียงเพลงที่น้องขับกล่อมออกมา ให้กับ FC แฟนคลับทางด้านหน้าเวทีได้ชมได้ฟังกัน นั่นคือตัวตนของน้องต้นข้าวจริงๆ หลายคนหลายท่านก็บอกว่า นักร้องลูกทุ่งเนี่ยต้องร้องเพลงก่อนขึ้นเวที แบบสายันยอดรัก นักร้องเนี่ยถ้าสตริงเนี่ยก็คือขึ้นเวทีไปได้เลย แต่นักร้องลูกทุ่งเนี่ยบางท่านบางคนก็ร้องอยู่ข้างล่างเวทีก่อน อยู่ข้างๆเวทีก่อน ก่อนที่จะขึ้นไปก็มี แต่แค่ไม่เป็นดราม่า แต่ทำไมดราม่าต้องเกิดกับน้องต้นข้าว ดิฉันมองว่าถ้าจะมาล้อเลียนเรื่องการขึ้นเวทีอย่างนั้นอย่างนี้ ส่วนตัวแอดมินมองว่า มันเป็นเทคนิคการแสดงของน้อง มันเป็นเทคนิคเฉพาะตัวส่วนตัวของน้อง ที่น้องจะทำการแสดงของศิลปินแต่ละท่านมันก็จะมีแบบนี้ ผู้ชมส่วนใหญ่ที่เขาไปติดตามไปดูน้องต้นข้าวทางด้านหน้าเวที ส่วนใหญ่เขาก็ชอบ เขาถึงไปดูกันนะคะ เขาถึงเสียเวลาของตัวเองเพื่อไปดูไปชมไปให้กำลังใจศิลปินที่ตัวเองรัก แต่สำหรับดราม่าต่างๆที่มันเกิดขึ้นก็อาจจะเป็นคนที่ ไม่ได้ชื่นชอบในตัวศิลปินอยู่แล้ว หรือไม่ได้ มีความชอบเป็นการส่วนตัว ก็อาจจะไม่ไปดูไปชม และที่บอกว่าน้องเนี่ยดังแล้วลืมตัวเนี่ย ไม่ใช่ค่ะ แฟนคลับของต้นข้าวมายืนยันบอกว่าต้นข้าวเนี่ยไม่เคยดังแล้วลืมตัว ต้นข้าวร้องเพลงเสร็จ น้องก็ให้ถ่ายรูปยาวเป็นหางว่าวใช้เวลาในการถ่ายรูปกับ FC แฟนคลับเป็นชั่วโมง ยกเว้นวันที่น้องมีเรียน วันรุ่งขึ้น หรือวิ่งสองงาน น้องจะให้ถ่ายรูปไม่ได้ น้องจะบอกเสมอว่า ใครว่าน้องดังแล้วลืมตัว น้องไม่เคยลืมตัวค่ะ ถ้าไม่เคยดูน้องแบบจริงจัง คนก็จะพูดว่าน้องเนี่ยมีอคติกับน้อง ก็จะพูดไปต่างๆนานา แต่สำหรับแฟนคลับนะคะ ที่ไปชมน้องจริงๆ ที่ติดตามน้องจริงๆ จะรู้ว่า นี่มันเป็นเทคนิคการแสดงของน้อง และน้องเนี่ยก็จะมาพูดคุยกับ FC แฟนคลับตลอด ไม่เคยยิง ไม่เคยลืมตัว อย่างที่เป็นข่าวออกมานะคะ แอดมินนะคะ ในฐานะที่เป็น FC แฟนคลับของน้องต้นข้าว ก็รู้สึกว่าน้องก็ทำหน้าที่ในแบบฉบับของน้องต้นข้าวอย่างดีที่สุดแล้วค่ะ แต่จะให้ถูกใจทุกคน ถูกใจคนทั้งหมดเนี่ย ก็อาจจะเป็นไปไม่ได้นะคะ มันก็อาจจะเป็นสัจธรรมของโลกใบนี้ค่ะ ที่มีทั้งคนรัก และมีทั้งคนไม่รัก มีทั้งคนชอบ และมีทั้งคนไม่ชอบ จะให้ชอบเหมือนกันหมดทุกคนก็อาจจะยังเป็นไปไม่ได้ค่ะ วันนี้นะคะแอดมินก็ขอนำเรื่องราวกระแสที่กำลังเป็นกระแสโด่งดังของน้องต้นข้าวอยู่ณตอนนี้ มาพูดคุยกับ FC ไว้เพียงเท่านี้ก่อน มีอะไรอัปเดตก็จะมาอัปเดตให้ฟังกันใหม่ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ